กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคนเนาะมื้อนี้ มาพบมาพอยแล้วครับช่องบ่าวใบบานนา มื้อนี้มากับพี่ไอ้คือเอาพี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้ได้มาม่า หยังเกาะ
มาม่าไอ้เกาหลี
เกาหลีผู้ใดนี่พี่น้อง
อยู่ไทยได้กินของเกาหลีเลยพี่น้อง กินมาเกาหลี
เพิ่นอยากกินแต่เฮิงแล้วฉะนั้นก็จัดพี่น้อง ใส่
โอ้
จะลองทรงผมใหม่พี่น้อง
ทำไมผู้ใดเจ้าของซ่องบ่บ้า
ทรงผมใหม่ พี่น้อง ใช่ นี่จีมันจวกมานี่เลย
นี่ตาทำไมมีบ่ เด็ดเนี่ยไปเด็ดไปแล้ว
ใช่
ปลาทุกน้ำแดง
ต้องไปรถเนาะ ไม่ได้ใช้
นี่อย่างมันนี่ ง่า
ในงา
เขาว่าเสียบเขาว่าไอ้เพชรว่าจักอย่าง
ก็เผ็ดว่าจะจัดเบิ่งดู บ่เอาพริกดิบมากัดอีกบ่
บัว ช่ำนี่เครื่องปรุงนะ
กระร่อนมึงดูนั่นได้ เทแต่บอนเดียวอันนี้
แกมึงซื้อกับ น้อง มันเป็นดอกมือ
นั่นได้เนาะ เทลงแต่บอนเดียวบ่หวาดไปนี่โอ้โห ดี คนบ่เคยกินพี่น้องเนี่ยนี่แหละเฮ็ดอะไรกินเนาะ
ห่วยห่วยห่วย
ดีดอก โถ่บาดนี้เปลี่ยนสีปุบปับเลยพี่น้อง โถ่ เปลี่ยนสี เอามา โถ่เนาะบาดเปลี่ยนสีปุบปับเลยพี่น้อง
แดงคือ
โถ่ มา โถ่ พี่น้องมาจวดทำกันพี่น้องมา เป็นแนวใดเบิ่งสิเบิดอยู่บ่สองคนสองห่อพี่น้อง
บ่เผ็ดดอก ดีทุ่มตาเอาได้กินนะ
เป็นจังได
เผ็ดตัวพี่น้อง
จวดจาดครับเป็นหยังพี่น้อง
ได้ค่อยว่ากิมจิได้เนาะ
อืม
ผักกาดดองไม่ใช่เนาะ
มือผักแก้มฮะ
ผักอันนั้นเนี่ยเนาะ เออมากิมจิไอ้ของญี่ปุ่นของเกาหลีเขากินนะ
เป็นอันคนเกาหลีบ่พี่น้องจักมือ
เกาหลีเนี่ย เกาหลีขี้เมีย
อืม อืม ลุ้นกันพี่น้องสิเบิดหรือบ่ อืม
แสบปากเลย กิน กินกันนี่ พี่น้อง
เนี่ยมาเกี่ยวคุมตา เกี่ยวคุมตายันเมินบ่ได้ช้ำมื้อพี่น้อง
ผักก็ถึงพริกเหลือ
อืม
เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดสมคำลำลืออยู่ แต่ว่าอยากลองแบบ
เฮ็ดชมคำล่ำลือเนาะ
คูณสองนะเผ็ดคูณสองพี่น้องนี่ จากมือจะมาลอง
เป็นอะไรเพชรคุณพ่อ
อันนี้แหละ อยู่หอย
อืม
อันนี้เผ็ดธรรมดา เผ็ดคูณสองก็เผ็ดขึ้นกว่านี้นะ
ห่อสีแดงไอ้รุ่นยังจ้ะ
บ่เผ็ดซ้ำห่อนี้ห่อนี้ห่อเผ็ดคักเลย เด็กน้อยกินบ่ได้ให้
อืม อืม
ถูกพี่น้อง
อือหือ
เสียบปากพี่น้อง เสียบจะเสียบ แดงคือ
ทั้งแสบทั้งแสบ อ๋อตัว
กลับไปมองได้แดงมัน
อืม
หนามมัน มีงา มีหยัง
มีงาติด ปาดพี่น้อง
นอนบ่ได้แรงแสบท้อง เผ็ดแล้วครับไม่น่าเบิ่ง
มันบ่จับ เผ็ด
อืม อืม
เบิดคือเก่าพี่น้อง
อืม อืมยังไง อืม
แบบ
เกลี่ยงไม่ลอย
เบิ่งพี่น้อง เกลี้ยงปล่อยลอยคักปานหยัง <laughs> ในระบาดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
ปากจนแดง
แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง แล้วไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องว่าเฮาสิได้เมนูหยังมากินกันเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอขอบใจ